สวัสดีครับ พันล้านการช่างครับผม วันนี้ก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาถามนะครับว่า ไฟคาดหัวเนี่ยครับ วอลลุ่มเสียเนี่ยครับจะต่อตรงได้ไหมครับก็เขาขอวิธีมานะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิป แนะนำการต่อนะครับ ก็อันนี้ก็ ตัวยังยังดีอยู่นะครับยังเปิดเร่งได้ครับ ก็เดี๋ยวจะทำเปรียบเทียบกันเลยนะครับว่าจะสว่างเท่ากันไหมก็ อุปกรณ์ก็มี ไขควงขนาดเล็กครับ แล้วก็คัตเตอร์เอาไว้งัดนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็ ถอดน็อตก่อนครับลอกตัวนี้ครับลอกแผ่นยางนี่ครับค่อยๆมันจะเหนียวนิดนึงครับก็ติดกาวไว้ เนี่ยจะเห็นรูน็อตนะครับเนี่ย สี่รูห้ารูแล้วแต่รุ่นนะครับเนี่ยแล้วก็ถอดเลยครับ ถอดน็อตออกเลยครับเนี่ย เนี่ย แนะนำโดยตรงเลยนะครับไม่ต้องไปวัดไปวัดอะไรให้ยุ่งยากครับ ทำตามได้เลย ถอดให้เรียบร้อยครับวางไว้ดีๆครับน็อตหายครับหายาก แล้วก็คัตเตอร์ครับหรือเหล็กอะไรก็ได้ครับบางๆงัดในร่องมันครับ มันอ้าออกครับ บางรุ่นติดกาวครับบางรุ่นติดกาวก็งัดยากหน่อยนะครับบางทีก็งัดแตกเลยครับ บางยี่ห้อ แล้วก็ดึงตัวนี้นะครับตัวนี้บางคนก็ไม่รู้ว่าจะถอดยังไงครับเราก็ดึงออกง่ายๆเลยนะครับ ดึงออกมาเลยครับเป็นตัวสวมเฉยๆ แล้วก็จะมีน็อตเนี่ย น็อตตรงนี้แล้วก็ เอามือหมุนออกก็ได้ครับถ้ามันไม่แน่นมากก็หมุนออกได้เลยครับ หมุนล็อกวอลลุ่มครับ อันนี้จะเจาะจงต่อตรงเลยนะครับ ไม่อ้อมค้อมดูแล้วทำได้เลยนะครับเนี่ย ดูวอลลุ่มนะครับส่วนมากก็จะคล้ายๆกันนะครับ ยังไงครับไม่จะได้ดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวหาหลักก่อน อ่า อันนี้ของดีนะครับเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนครับนี่ อ่า ครับเดี๋ยว พอเราได้มาลักษณะนี้นะครับเนี่ยวอลลุ่มเราก็หงายขึ้นนะครับเป็นเห็นรอยเชื่อมมันครับ ตัวข้างหลังเนี่ยครับ ตัวคู่หลังเนี่ย จะเป็นตัวเปิดนะครับ ถ้าเราจิ้มจิ้มไฟมันก็จะติดครับแต่ว่ามันไม่สว่างมากครับมันแค่เปิดสวิตช์มามันก็จะไฟติดรีๆนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวเร่งแสงครับเนี่ยสามตัวหน้าเนี่ย นะครับ ถ้าเกิดว่าวอลลุ่มเราเสียนะ เราต้องการต่อตรงนะครับ ถ้าเราต้องการต่อตรง เรามาดูที่ใต้วอลลุ่มนี่ครับอย่างเดียวเลยครับ ตัวอื่นเราไม่ต้องไปสนนะครับ เราลองเอาคัตเตอร์นี่แหละครับหรือเหล็กอะไรก็ได้มาจิ้มดูก่อนครับว่ามันใช่สวิตช์ไหม ถ้าไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวจะแตะให้ดูครับ นี่ครับดูไฟครับจะสว่างนิดเดียวครับ จะสว่างครับคือสวิตช์ แต่ตัวนี้เราไม่ไปแตะมันก็ไม่นั่นนะครับเนี่ย ไม่ติดนะครับไม่สว่าง ทีนี้ เราจะใช้ใช้ขั้วนี้กับขั้วนี้นะครับเนี่ย ถ้าเรามีหัวแรงครับหัวแรงแล้วก็ บัตรกรีตัวนี้ให้ต่อกันเลยครับสามตัวเนี่ยให้มันต่อกัน เนี่ย เราต่ออย่างนี้ได้แล้วครับ เนี่ยแล้วเราจิ้มตัวนี้เลยครับ ไฟมันจะแจ้งขึ้นครับถ้าเราต่อสามตัวด้วยกันครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาต่อ สาย สำหรับจำกันนะครับเนี่ย กรณีเราต่อสายออกมาข้างนอกนะครับต่อตรง เอาไว้เปิดปิดต่อกันนะครับ สำหรับใครที่มีหัวแรงครับก็จะง่ายหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาใช้สองตัวนี้ครับสองตัวหลังครับเป็นสวิตช์ สายที่เราเตรียมมานะครับเชื่อมไว้เลยครับ ถ้าใครเชื่อมติดยากลองเอาตะกัว ตะกัวไลท์ก่อนครับเอาตะกัวมาจิ้มขั้วก่อนครับ ให้มันจะได้ติดกันง่ายนะครับ ถ้าเราต่อแค่สองขั้วนี้นะครับ ไฟมันจะติดรีๆนะครับ เนี่ยเราตัวนี้เป็นสายสวิตช์มาแล้วครับสองตัวหลังเนี่ย เนี่ยครับเห็นไหมไฟมันจะติดรีๆนะครับ อันนี้เราเปิดไว้นะครับเดี๋ยวจะลอง มาต่อตรงที่เร่งแสงกันครับเนี่ยสามตัวข้างหน้านะครับ เราก็จ้ำใส่กันเลยครับเนี่ย ตัวนี้ผมจะไม่ไม่จ้ำให้นะครับเพราะว่ามันของมันยังดีอยู่นะครับ เกียด เชื่อมออก เนี่ยครับก็ประมาณนี้ครับถ้าเราต่อไว้เราก็ ต่อไว้ปุ๊บเราก็จะมาใช้สวิตช์ข้างนอกแทนครับจ้ำสายเอา จำ เนี่ยครับเนี่ย เปิดปิดเอาเนี่ยครับ มือไม่นิ่งครับเนี่ย เนี่ยครับก็ เรียบร้อยครับ ให้ดูชัดๆนะครับเนี่ย เราใช้ สวิตช์นะครับเนี่ยข้างหลังเนี่ย สองคู่หลังนะครับเป็นสวิตช์สวิตช์เปิดปิด ตัวหน้าตัวหน้าสามขาตัวนี้จะเป็นสวิตช์เร่งแสงครับเร่งความสว่างมากสว่างน้อยนะครับ แล้วก็อันนี้เราก็ เชื่อมมันมันติดกันไว้เลยนะครับ เรามาใช้ ตัวนี้สองเส้นหลังนี่เป็นสวิตช์แทนครับสวิตช์ต่อข้างนอกเอาครับ ประมาณนี้แล้วครับก็ ง่ายๆครับทำตามได้เลยครับก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ